สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ Anews Time ช่วงค่ำๆนะครับของวันศุกร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มา พบกันในช่วงสรุปข่าวรอบวันนะครับ นอกจากสาระประเด็นที่เกี่ยวข้องกับมาตรการเยียวยาหรือเอ่อช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับ ก็ไปติดตามข่าวสารอื่นๆบ้างนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้แอดมินไม่ได้รายงานข่าวเลยนะครับ เนื่องจากเปิดร้านขายลูกชิ้นทอดวันแรกนะครับ ก็มีการไลฟ์สดทางช่องคู่รัก YouTube Freedom ก็มีแฟนๆช่องข่าวหลายท่านนะครับ ไปติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ วันนี้เป็นวันที่สองก็ยังดูยุ่งๆดูนะครับ ก็แต่ก็ดีกว่าเมื่อวานนะครับ มีเวลาที่จะมารวบรวมสรุปรายงานข่าวให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบ อันดับแรกนะครับ แอดมินเตรียมไว้นานแล้วนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของกัญชากัญชงนะครับ เรื่องนี้เนี่ยทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการ ประกาศแถลงการออกมานะครับ ว่ายังไม่ได้ปลดออกจากยาเสพติดประเภทห้าอย่างเป็นทางการนะครับ ใครที่จะปลูกหรือเสพยังต้องขออนุญาตก่อนนะครับ อันนี้อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการอย่างเป็นทางการเนาะ ต่อไปนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ทาง สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ หรือสปสช.ได้มีการเปิดให้ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังนะครับ สามารถ เลือก ที่จะฟอกเลือดนะครับ ด้วยเครื่องไตเทียมฟรีนะครับ สามารถเข้ารับบริการได้ในสถานพยาบาลทุกแห่งที่มีหน่วยบริการล้างไต โดยมาตรการดังกล่าวจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ป่วยและครอบครัวได้นะครับ อ่า อันนี้ติดต่อได้เลยนะ สิทธิ์บัตรทองนะครับ สามารถเลือกฟอกไต ได้เลยครับ
ใช้กระทะกระทะ
ต่อมานะครับ ในส่วนของ
ไม้มันค้ำไป
ข่าวที่เกี่ยวข้องกับโรคภัยไข้เจ็บนะครับ วันนี้ สี่ กุมภาพันธ์นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นวันมะเร็งโลกนะครับ แน่นอนครับ เมื่อเกี่ยวข้องกับโรคภัยไข้เจ็บ ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขครับ ก็มีการแจกชุดตรวจมะเร็งปากมดลูก ฟรีนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถไปติดต่อรับได้ที่โรงพยาบาลมะเร็งนะครับ ทั่วประเทศ เรื่องนี้นะครับ กระทรวงสาธารณสุขได้มีการมอบชุดตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะครับ ด้วยตนเองที่บ้านแก่หญิงไทยอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปีนะครับ ที่ไม่ได้รับการตรวจมานานเกิน ห้า ปีนะครับ หญิงไทยนะครับ อายุ สามสิบถึงหกสิบ ปี ที่ไม่ได้ตรวจภายในไม่ได้ตรวจปากมดลูกนี่นะครับ อ่า ไม่ได้ ไม่ได้ตรวจมะเร็งปากมดลูกมาเกิน ห้า ปีนะครับ ก็แนะนำให้ไปขอชุดตรวจนี้ฟรีนะครับ เนื่องในวันมะเร็งโลก สี่ กุมภาพันธ์นะครับมีการนำร่องก่อนนะครับ แปดหมื่น ชุด ขอรับได้ที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติ และโรงพยาบาลมะเร็งภูมิภาคทั้ง เจ็ด แห่งของกรมการแพทย์นะครับ ได้แก่โรงพยาบาลมะเร็ง อ่า ได้แก่โรงพยาบาลมะเร็งลำปาง อุดรธานี อุบลราชธานี ลพบุรี มหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรี ชลบุรี และสุราษฎร์ธานีนะครับ หากได้ผลดีก็จะมีการผลักดันสู่ชุดสิทธิประโยชน์ด้านมะเร็งต่อไปนะครับ แล้วก็ ในเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ที่ศูนย์โรงพยาบาลมะเร็งที่ผมได้กล่าวถึงไปนะครับ ต่อมานะครับไปดูข่าวสารด้านอื่นๆกันบ้างนะครับในช่วง ที่ผ่านมาหลายวันแล้วนะครับก็คือเรื่องของ เอ่อไส้กรอกมรณะนะครับซึ่งมีเด็กเนี่ย ถ่ายรับประทานกินแล้วก็เกิดอาการท้องเสียท้องร่วงเป็นจำนวนมาก เรื่องนี้นะครับทางภาครัฐก็ได้มีการไล่ตรวจสอบตรวจเช็คจนไปเจอว่า มีโรงงานอยู่หนึ่งแห่งที่จังหวัดชลบุรีนะครับมีการลักลอบ ผลิตไส้กรอกไม่ได้คุณภาพนะครับแล้วก็เท่าที่เจ้าหน้าที่เข้าไปบุกทลายเนี่ยพบว่าทำมาห้าปีแล้วนะครับโอ้โห เรื่องนี้ต้องบอกว่าน่าปวดหัวมากทีนี้เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าไอ้ ยี่ห้อไส้กรอกมรณะที่เจ้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจเจอเนี่ย มันมีชื่ออะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะอ่านให้ฟัง นะมีหลายยี่ห้อด้วยนะครับ สถานที่ผลิตเนี่ยยังไม่ผ่านเกณฑ์ด้าน จี เอ็ม พี ที่กฎหมายกำหนดด้วยนะครับอีกทั้งไม่มีการควบคุมการผลิตในกรณีที่มีการใช้วัตถุเจือปนอาหารอย่างเหมาะสมรวมถึงขั้นตอนการผลิตก็ไม่เข้าข่ายโรงงานตามกฎหมายรวมถึงครับผลิตภัณฑ์ดังกล่าวมีการแสดง ฉลากผลิตภัณฑ์ถึงสามสิบสองยี่ห้อและมีสัญลักษณ์ฮาลาลด้วยโอ้โหเรียกว่า นี่ละเอียดอ่อนไปถึงขั้นเรื่องของศาสนาเลยนะครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ไส้กรอกมรณะที่อยู่ในสามสิบสองยี่ห้อมีชื่อดังต่อไปนี้นะครับฟังดีๆนะ หมูยอบออุบลก็คือบอใบไม้จุดนะครับหมูยอบออุบล หมูยอแม่จันตรีหมูยออูลี่เจี้ยน นะครับแล้วก็แปดแปดแปด พรีเมียมยออุบลหนังหมู พรีเมียมหมูยอไก่ยออุบล หมูยอ ภูวดล หมูยอ ไก่ยอจอมยุทธ ไส้กรอกเต็งหนึ่งไก่ยอเศรษฐีไก่ยอฤทธิ์รสเด็ด ลูกชิ้นสวัสดี ลูกชิ้นบุญปากลูกชิ้นหมูบ้านแหลมลูกชิ้นเอ็นเนื้อน้ำเพชร รายชื่อดังกล่าวนี้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมสังเกตแล้วก็เลี่ยงได้เลี่ยงก่อนนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังดำเนินการเข้าไปบุกทลายนะครับในส่วนของความผิดนะครับทางด้านพลตำรวจเอกเนตินะครับได้มีการระบุถึงเรื่องนี้ว่าความผิดเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติอาหารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ฝ่าฝืนมาตรา เก้า วงเล็บ เจ็ด นะครับสถานที่ผลิตอาหารไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการผลิตที่ดีมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท และก็ฝ่าฝืนมาตรา หก วงเล็บ สิบ เอ่อ วงเล็บ สิบ ผลิตภัณฑ์อาหารแสดงฉลากไม่ถูกต้องนะครับอันนี้โทษปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทก็ โอ้โหไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับดูภาพแล้วก็บอกได้คำเดียวว่า ขนหัวลุกนะครับขนหัวลุก อ่ะทีนี้ ในเรื่องของ ข่าวเมื่อเช้านะครับที่บอกว่าเด็กอนุบาล ที่ร้องไห้ จะโดนตัดคะแนนเนี่ย สามคะแนน ฐานละสามคะแนนจากอะไรครับ จากการที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยชื่อดังในภาคอีสานนะครับ ออกประกาศข้อปฏิบัติในการทดสอบนักเรียนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามครับ จำนวนสามข้อโดยหนึ่งในนั้นระบุว่าหากนักเรียนที่เข้าทดสอบร้องไห้ให้หักคะแนนฐานที่ร้องไห้ฐานละสามคะแนน ซึ่งเรื่องนี้นะครับ ผอ.ได้มีการแจ้งออกมาว่า เด็กอนุบาลร้องไห้เนี่ยห่วงว่าจะเสียงดัง รบกวนสมาธิเพื่อนคนอื่น ผมไม่อ่านรายละเอียดครับ เห็นพาดหัวข่าวแบบนี้บอกได้คำเดียวว่าผอ.ท่านนี้ ตรรกะป่วย ตรรกะป่วย เด็กอนุบาลหนึ่งถึงสาม อืม เหตุผลคือไม่อยากให้ไปส่งเสียงรบกวนสมาธิเด็กคนอื่น เพราะฉะนั้นคุณก็ตั้งเกณฑ์มาเลยว่าเด็กที่จะเข้าเรียนโรงเรียนสาธิตของคุณนะ นะครับ จะต้องเป็นเด็กที่ไม่ร้องไห้เข้มแข็ง นะครับ ใครร้องไห้ไม่รับ ไม่ต้องรับเลย นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด ตัดผลไปเลยครับ ไม่ต้องรับ ไม่ใช่ว่ามาหักคะแนน เพราะการหักคะแนนมันก็เท่ากับเป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพของเด็ก เป็นการทารุณกรรมของเด็กทางด้านจิตใจรวมถึงผู้ปกครองด้วย เรื่องนี้ผมต่อต้านแน่นอนไม่เห็นด้วย รายงานให้ทราบสั้นๆเท่านี้ว่าทางผอ.โรงเรียนเนี่ยแจ้งว่า สาเหตุคือไม่อยากให้รบกวนสมาธิเด็กคนอื่น ฟังไม่ขึ้นครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับ ก็ทิ้งท้ายนะครับ ทางด้านของนายกรัฐมนตรีก็มีการลงนามนะครับ ให้ สัญชาติไทย กับโค้ชเชนะครับ โค้ชเชเนี่ยท่านผู้ชมก็คงจะทราบดีเป็นชาวเกาหลีใต้ นะครับ มาเป็น ผู้ฝึกสอนหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับ กีฬาเทควันโดทีมชาติไทย ตอนนี้ได้รับสัญชาติไทยแล้วนะครับ นายกรัฐมนตรีก็ลงนามให้มีสัญชาติไทยเรียบร้อย ก็ ถ้าเอ่ยถึงเทควันโดไม่มีใครที่ไม่รู้จักโค้ชเชนะครับ คือมาคุมมาสอน นักเทควันโดทีมชาติไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ผลงานก็ดีอย่างต่อเนื่องก็ในเมื่อท่าน เต็มใจนะครับ ทางประเทศไทยก็ยินดีด้วยเรื่องนี้ นะครับ ส่วนกรณีโทษแบนก่อนหน้านั้นนะครับ เกี่ยวกับ อองค์กรสารต้องห้ามโลกนะครับ ว่ามีการประกาศยกเลิกแบนไทยเรียบร้อยนะครับ ซึ่งมีผลทันทีตั้งแต่เมื่อวาน ก็หลังจากนี้นะครับ ถ้า กีฬาไทยได้ไปแข่งขันระดับ ทวีประดับโลกนะครับ ถ้าเกิดได้รับเหรียญรางวัลนะครับ ก็ จะได้รับสิทธิ์การอัญเชิญธงชาติขึ้นสู่ โพเดียม หรือก็ อนุญาตให้มีการร้องเพลงชาติไทยได้แล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นกีฬาแบดมินตันคู่ผสมนะครับ น้องบาสกับน้องปอป้อในช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยนะครับ โอ้โห เรียกว่าเป็นกระแสดราม่าอยู่พอสมควร ตอนนี้ ทางไทยนะครับ โดยเฉพาะ การกีฬาแห่งประเทศไทยก็มีการแก้ไขตัวบทกฎหมาย แล้วก็เสนอครม.เสนอตามขั้นตอนของไทย นะครับ แจ้งไปยังวาด้าตอนนี้ก็ได้รับการพิจารณาแล้วก็ยกโทษให้แล้วนะครับ อ่า ก็ ควรจะทำตั้งนานเนาะ <laughs> ถ้าไม่ถ้าไม่โดนลงโทษก็ไม่ตื่นกันนะครับ ต่อไปครับอีกเรื่องสุดท้ายนะครับสำหรับสมาคมฟุตบอล แห่งประเทศไทยนะครับก็มีการเซ็นสัญญาให้กับมาโน่โพกิ้งนะครับผู้จัดการทีมชาติไทยหรือว่าเฮดโค้ชนะครับที่พาทีมชาติไทยคว้าศึกเอคว้าแชมป์ศึก เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับในช่วงที่ผ่านมานะครับก็สัญญาต่อไปจนถึงปีหน้านะครับสองพันยี่สิบสามก็เดี๋ยวค่อยมาดูผลงานกันอีกทีนึงเพราะว่าก็มีหลายรายการให้มาโน่โพกิ้งพาขุนศึกขุนช้างศึกนะครับทีมชาติไทยลุยทำศึกฟุตบอลในระดับต่างๆทั้งทวับระดับทวีปแล้วก็ระดับโลกนะครับอ่ะ ก็นำมาฝากท่านผู้ชม แต่เพียงเท่านี้นะครับที่เป็นการสรุปข่าวรอบวันนอกเหนือจากมาตรการภาครัฐนะครับก็หลากหลายประเด็นนะครับส่วนเรื่อง ราคาสินค้าแพงแอดมินเวลาไปตลาดตอนนี้คือจะต้องไปตลาดกับคุณภรรยาทุกเช้าอย่างน้อยก็ทุกเช้านะครับเพื่อไปซื้อลูกชิ้นซื้อ วัตถุดิบอุปกรณ์มาเตรียมร้านนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าเมื่อวานนี้นะครับหมูสด หมูสดหน้าเขียงร้านใหญ่อยู่นะครับที่ตลาด ก็ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบแต่เมื่อเช้านี้ไป กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทครับก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ตอนนี้กำลังลงนะครับก็หลังจากนี้สินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆก็น่าจะน่าจะทยอยลงเนาะหลังจากที่ราคาน้ำมันขึ้นวันเว้นวันหรือว่าขึ้นอาทิตย์หนึ่งหลายรอบเนี่ยปวดใจนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับปลอดโรคปลอดภัยทั่วกันเดี๋ยวกลับมาพบกับ Anewstime ได้ใหม่ถ้าหากว่ามีข่าวสารด้านใดที่น่าสนใจนะครับสวัสดีครับ